นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับคนเลี้ยงแกะ คนเลี้ยงแกะเดินไปในป่าและพบลูกหมาตัวน้อยๆมันยังเล็กและน่ารัก จึงเอามันมาเลี้ยงไว้ที่บ้านคู่กับฝูงแกะ เวลาผ่านไปลูกหมาเริ่มโตพอสมควรมันได้ลักแกะของนายมันกินอยู่เรื่อยๆ ทุกวัน จนนายของมันสังเกตเห็นจึงพูดว่า เจ้านี่มันช่างเนรคุณต่อข้ายิ่งนักที่มากินแกะของข้า ทั้งๆที่ฝูงแกะเป็นเพื่อนกับเจ้ามาตั้งแต่เด็ก เจ้าก็ยังจับกินได้ลง ท่านอย่าได้โทษข้าเลยตามธรรมชาติของข้าเป็นเช่นนี้ข้าเป็นนักล่าเหยื่อ กินเนื้อเป็นอาหารจะให้มากินหญ้าก็มิได้ เจ้าจงออกไปจากบ้านซะเดี๋ยวนี้เลย คนเลี้ยงแกะโมโหไล่หมาป่าออกจากบ้าน และเอาไม้ไล่ตีไปด้วยความคับแค้นใจยิ่งนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าช่วยเหลือผู้ที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายทารุณ เพราะคนผู้นั้นไม่เคยละเว้นปราณีใครแม้สักคนเดียว พุทธภาษิต นิราสตีอนาคเตอตีตังนานุโสเจติ วิเวกทัสสีพเตสุทิฏฐิสุจอนอนิยติ ผู้ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ย่อมไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ผู้เห็นความสงัดในผัสสะทั้งหลาย ย่อมไม่ถูกชักนำไปในทิฏฐิทั้งหลาย